เฮียเฮียเฮีย
เรื่องมีเราอ่ะ
พี่คมตกนั่งร้านเฮีย
รีบพามันไปโรงพยาบาลเลยเลย มันเป็นอะไรแม่ว่าเนี่ยทำไมไม่ซื้อประกันให้มันเนาะ
ไม่ต้องจ่ายสักบาทครับ ถ้าเข้าโรงพยาบาลที่ทำความตกลงกับกองทุนเงินทดแทนไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็สำรองจ่ายไปก่อน ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ตามกฎกระทรวง แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐ สามารถเบิกค่ารักษาได้ตามจริง จนสิ้นสุดการรักษาครับ
หรือเป็นข่าวอะ
เฮียเฮียเฮีย
อะไรฮะ
พี่สารช่างเจียโดนเลื่อยเจียตัดแขนขาด
โอ้ยแข่งขันเลยเหรอโอ้เงกเสียง ต้องหยุดงานนางแน่มันจะกลับมาทำงานได้ไหมเนี่ย
นอกจากไม่ต้องจ่ายค่ารักษาแล้ว กองทุนเงินทดแทนยังจ่ายค่าทดแทนการขาดรายได้ ให้ลูกจ้าง 70% สูงสุดไม่เกิน 14,000 บาทต่อเดือน ตามใบรับรองแพทย์ที่สั่งให้หยุดงานและเมื่อสิ้นสุดการรักษานะครับ ก็ยังสามารถเข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้านการแพทย์ ด้านอาชีพ และก็ด้านจิตใจเพื่อเข้าสู่สังคมได้อีกด้วยครับ
มันจะดีนะ วันนี้โอคงสวยแค่นี้แหละ
เฮียเฮียเฮีย
อย่าบอกนะ
พี่กรณ์ที่ไปส่งของรถล้มเละเทะหมดเลย
ไอ้กอนเละ
ของอะดิเฮียเละหมดเลย
ว่าหมายถึงไอ้กอง
บาดเจ็บนิดหน่อยตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
ไอ้จ้า นี่เจ็บ3 คนเลยนะ
เฮียไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทครับ
เลือกอย่าซีโซ่ต่างนะ
ผมไม่ได้มั่วครับ เพราะว่าเฮียจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนไงครับ
เฮ้ยไอ้น้องเราจ่ายด้วยเหรอ
จ่ายสิเฮีย
แล้วไงต่อไหนพูดสิเรา
กองทุนเงินทดแทนคือกองทุนที่จ่ายเงินทดแทนให้กับลูกจ้างแทนนายจ้างครับ เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย สูญเสียอวัยวะหรือสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหายอันเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้าง โดยจะได้รับความคุ้มครองใน 4 กรณีครับ 1. ค่ารักษาพยาบาล 2. ค่าทดแทนรายเดือน 3. ค่าทำศพ 4. ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน
เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีสิเฮียสบายใจลูกน้องสบายกาย
ถ้าเฮียอยากรู้อะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยครับ
แล้วข้าวของที่เสียหายอ่ะ กองทุนเงินทดแทน จ่ายให้อ้วนไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไอ้ สวยแล้ว
เรามีประกันสินค้าเฮีย
หลอกไป
นายจ้างอุ่นใจ ลูกจ้างปลอดภัยด้วยกองทุนเงินทดแทน